สวัสดีค่ะ มัดซีมาแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะมัดซีก็นำเพลงลูกเสือมาฝากอีกหนึ่งเพลงนะคะนั่นก็คือเพลงสุขใจมาอบรมนะคะมาฟังเพลงกันเลยนะคะ สุขจริงหนอชีวิตชีวิต ไม่เคยคิดถึงบ้านสักวัน เมื่อเรามาอบรมด้วยกัน ต่างสุขสันต์สวนเส ฮา ลันลันลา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 ลันลันลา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 อ้าวสุขจริงหนอชีวิตชีวิต ไม่เคยคิดถึงบ้านสักวัน เมื่อเรามาอบรมด้วยกัน ต่างสุขสันต์สวนเส ฮา ลันลันลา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 เพลงสุขใจมาอบรมนะคะเป็นเพลงจังหวะสามช่านะคะ เนื้อหาก็พูดถึง เนื้อเพลงก็พูดถึงความสุขความสนุกสนาน ในการมาอบรมนะคะกับเพื่อนๆนะคะก็ ทำให้ไม่ได้คิดถึงบ้านอะไรประมาณนั้นนะคะใครที่เข้ามาในช่องมัสซีแล้วนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมัสซีด้วยนะคะขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเนื้อเพลงมัสซีก็จะเขียนไว้ที่คำอธิบายวิดีโอนะคะสำหรับวันนี้มัสซีก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สุขจริงหนอชีวิตชีวิต ไม่เคยคิดถึงบ้านสักวัน เมื่อเรามา